ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 346 ตอน หลวงปู่สวง เอาพระพุทธรูปมาจากไหนในป่า หลวงปู่สวงที่มักจะอยู่ไม่เป็นที่ ชอบเดินธุดงค์ไปยังเขตชายแดนไทยกัมพูชาอยู่เป็นประจำ ในสมัยก่อน ใครที่เดินทางไปหาหลวงปู่ตามเถียงนาแล้วพบหลวงปู่ก็นับว่าโชคดีมาก ยิ่งถ้าหากว่าหลวงปู่ให้โชคให้ลาภ ก็จะยิ่งโชคดีเป็นทวีคูณ หลังจากที่หลวงปู่สวงได้แสดงอภินิหารให้บรรดาทหารพราน และชาวบ้านได้เห็นในวันนั้น โดยที่ทหารตรงชายแดนไทย ห้ามหลวงปู่ไม่อยากให้ปู่เข้าไป เพราะว่า มันมีวัตถุอันตรายฝังอยู่ไว้เป็นจำนวนมาก หลวงปู่ไม่ฟัง หลวงปู่ยังคงเดินดุ่มดุมดุม เข้าไปขุดเอาออกมาแล้วก็แบกกลับมาหาทหารกลุ่มนั้น จนต้องหลบกันเป็นพลวัน และนี่เองที่ทำให้ทหารที่อยู่ที่เขตชายแดนไทยและชาวบ้านละแวกใกล้เคียง ต่างศรัทธาและเคารพหลวงปู่สวงเป็นที่สุด พอหลังจากวันนั้นแล้วไม่กี่วันต่อมา หลวงปู่สวงก็ได้ออกเดินทางไปกัมพูชาอีกครั้งหนึ่ง ในครั้งนี้ นอกจากจะมีผู้ติดตามคือเนนเตา เนนแดงและหลวงปู่บัวผันแล้ว ก็ยังมีศิษย์มาใหม่อีกคนหนึ่งชื่อนายพลแหวนเงิน เป็นคนมาจากอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ จะมาเป็นผู้รับอาสาคอยสะพายย่ามสะพายบาตรให้ทั้งหลวงปู่และเนน ในการเดินทางในครั้งนี้หลวงปู่สวงพาเดินเข้าป่า เป็นป่าที่แปลกไปจากเดิม มันเป็นป่าลึก ที่บรรดาเนนเตาและเนนแดงที่เคยติดตามหลวงปู่ไม่เคยไปมาก่อน เมื่อเดินเข้าไปก็จะพบว่าเป็นป่าทึบหนาแน่นมาก แงนมองไปดูบนท้องฟ้า แทบจะไม่เห็นดวงอาทิตย์ เพราะว่าใบไม้ปกคลุมจนหนาแน่น เห็นแต่เพียงลำแสงที่ลอดผ่านใบไม้มาให้เห็นบ้างแค่นิดหน่อยเท่านั้น บรรดาอาหารการกิน ก็อาศัยเผือกมันที่ขึ้นอยู่ตามสองข้างทาง บางครั้งจะหาไม่ได้ หลวงปู่สวงก็จะรูดใบไม้ส่งให้ฉัน เมื่อทุกคนที่ต่างได้ฉันใบไม้ของหลวงปู่สวง เมื่อฉันแล้วจะมีความรู้สึกเหมือนกันทุกคนเลยว่าอิ่ม เหมือนกับว่าได้ฉันข้าวเลย แถมยังมีเรี่ยวแรง ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอีกด้วย ครั้นพอถึงเวลาเที่ยงวันของทุกวัน หลวงปู่สวงจะบอกให้ทุกคนหยุดพักข้างทาง เพื่อเป็นการหลบหลีกทางให้เจ้าแห่งป่าอย่างเช่น หมี เสือ และสัตว์อื่นๆเดิน ซึ่งในบรรดาสัตว์พวกนี้ มักจะออกเดินในช่วงเที่ยงวันจนกระทั่งบ่ายกว่าๆ ก็กะว่าพวกบรรดาเจ้าป่าทั้งหลาย เดินผ่านไปหมดแล้ว จวบกับพวกเรา ได้หยุดพักจนหายเหนื่อย หลวงปู่สวงจึงได้พาออกเดินทางกันต่อ ในช่วงระหว่างการเดินทาง หากเกิดว่ามีใครกระหายน้ำขึ้นมา หลวงปู่ก็จะเอามีดตัดเครือไม้ขนาดใหญ่ เมื่อตัดแล้วก็จะมีน้ำไหลออกมาให้ดื่มกิน แก้กระหายกันไปได้ ก็นับว่าธรรมชาติ อำนวยประโยชน์ให้กับมนุษย์เรามากมาย หากว่าเรารู้จักใช้ให้ถูกต้อง และรู้จักคุณค่าของป่า เดินทางกันมาจนถึงใกล้จะ4 โมงเย็น อากาศเริ่มจะเย็นลงเรื่อยๆ ความมืดก็เริ่มปกคลุมป่าเข้ามาแล้ว แล้วก็มาพร้อมด้วยเสียงสัตว์ป่าหลากหลายสายพันธุ์ เสียงนกป่าผสมผสานกับเสียงร้องของแมลง ดังเซ็งแซ่ไปทั่วทั้งป่า แถมนานๆครั้ง จะได้ยินเสียงชะนี ที่ส่งเสียงโหยหวน สลับกับเสียงคำรามของเจ้าป่าอย่างเสือโคร่ง ยิ่งทำให้บรรยากาศที่เย็นๆอยู่แล้ว ยิ่งเย็นยะเยือกเข้าไปอีก หลวงปู่สวงจึงบอกให้พวกเราทุกคนหยุดพัก บางคนก็ไปหาฟืนมาก่อกองไฟให้หลวงปู่ ส่วนที่เหลือก็แยกย้ายกันไปหาเผือกหามัน มาเตรียมเผาเก็บเอาไว้ฉัน และเมื่อทุกคนเสร็จจากภารกิจต่างๆแล้ว ก็ถึงเวลาเข้านอน ทุกคนต่างที่จะแย่งกันนอนตรงกลาง ด้วยความกลัว โดยหารู้ไม่ว่าการนอนตรงกลางนั้นอันตรายกว่าคนที่นอนข้างๆ เพราะว่าเวลาที่เสือจะมาคาบ มันจะเลือกคนที่นอนตรงกลาง เนื่องจากเป็นคนขี้ขลาดง่ายต่อการฆ่าไป แต่ก่อนที่จะเข้านอน หลวงปู่สวงให้ทุกคนสวดมนต์ แผ่เมตตาให้กับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา และสรรพวิญญาณทั้งหลายทั้งปวง และเมื่อสวดมนต์เสร็จแล้ว บรรดาลูกศิษย์ที่ติดตามหลวงปู่ ก็จัดการแบ่งออกเป็น2ทีม ทีมละ2คน ผลัดกันนั่งคอยเติมฟืนให้ไฟลุกโชนอยู่ตลอดเวลา ส่วนหลวงปู่สวงเข้านอนไปสักพักหนึ่ง ก็จะลุกเดินออกมานั่งผิงไฟ แล้วก็กลับเข้าไปนอน สลับไปสลับมาอยู่แบบนี้ทั้งคืน แต่มันก็น่าแปลกมาก ที่บริเวณที่หลวงปู่พานอนพักกันนั้น มันเป็นกลางป่าทึบ อยู่ท่ามกลางสัตว์ป่ามากมายนานาชนิด แต่มันก็แปลกตรงที่มันกลับไม่มีสัตว์ใดๆกล้ำกลายเข้ามาในบริเวณที่หลวงปู่สวงพักอยู่เลย จะหาแม้สักเพียงตัวเดียวก็ไม่มี การเดินทางผ่านไปได้11 วัน ในที่สุด หลวงปู่สวงและคณะ ก็เดินมาเจอกับปราสาทเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางป่า ซึ่งดูๆแล้วเป็นปราสาทเก่า มีสภาพปรักหักพังบ้างตามกาลเวลา แต่ก็ยังคงสภาพดีอยู่ ในส่วนด้านข้างของปราสาท จะมีต้นไม้ขึ้นแทรกอยู่ตามรอยแตกร้าวของหินศิลา เมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆ จนเกือบจะถึงตัวปราสาท หลวงปู่ก็บอกให้ทุกคนให้นั่งรอกันอยู่ข้างนอก ส่วนตัวหลวงปู่เดินเข้าไปในตัวปราสาทเพียงลำพัง พวกเรานั่งรอหลวงปู่ ด้วยจิตใจที่เป็นห่วง หลวงปู่หายเข้าไปในปราสาทเป็นเวลานานมาก ทุกคนต่างนั่งรออยู่ด้านนอก เดินกระวนกระวาย ต่างก็พะวงว่า ทำไมป่านนี้แล้วหลวงปู่สวง ยังไม่ออกมาสักที ไม่นานนัก และแล้วทุกคนก็ดีใจ ต่างร้องเป็นเสียงเดียวกันว่า หลวงปู่ออกมาแล้ว แต่เมื่อมองไปเห็นหลวงปู่ เห็นหลวงปู่เดินออกมาพร้อมกับอุ้มพระพุทธรูปบูชา ที่แกะมาจากไม้ขนาดหน้าตักประมาณ3 นิ้ว เมื่อหลวงปู่เดินมาถึง ทุกคนต่างขออนุญาตหยิบดู เมื่อทุกคนได้ดูกันทุกคนแล้ว หลวงปู่ก็พาออกเดินทางกลับ และหลวงปู่ได้ยื่นพระพุทธรูปองค์นั้น ให้หลวงปู่บัวพันธ์เป็นคนถือจนกระทั่งกลับถึงกระท่อม และหลวงปู่สวง ก็ได้มอบพระพุทธรูปนั้นให้แก่หลวงปู่บัวพันธ์ ซึ่งหลวงปู่บัวพันธ์ ได้นำมาบูชาติดตัวตลอดจวบจนทุกวันนี้ หลังจากที่กลับจากกัมพูชา ก็พากันมาอยู่ที่เถียงนาหลวงปู่ได้ประมาณ 2-3 วัน หลวงปู่ ก็ออกเดินทางไปร่วมงานยกช่อฟ้าที่หนองเชียงทูน อำเภอปรางกู หลวงปู่สวงอยู่ร่วมพิธีพุทธาภิเษก2 วัน ก็เดินทางกลับ มาแวะพักที่วัดบ้านโป่ง จากนั้นก็กลับบ้านจบก ในเถียงนาที่หลวงปู่สวงพักอยู่นั้น จะมีญาติโยมไปกราบไหว้ทุกวันไม่ได้ขาด พร้อมทั้งนำข้าวของขนมนมเนยอย่างดีไปถวายเป็นประจำ เมื่อหลวงปู่สวงรับมา ก็จะหยิบอาหารเหล่านั้นโยนออกไปข้างนอก บรรดาชาวบ้านที่นั่งอยู่ด้านนอกรอบเถียงนาของหลวงปู่สวง ต่างพากันแย่งรับขนม ข้าวของที่หลวงปู่สวงโยนออกมาอย่างสนุกสนาน แล้วก็นำมานับรวมกันว่า แต่ละครั้งหลวงปู่สวงโยนมากี่อัน แล้วก็พากันตีเป็นตัวเลข เคยมีคนถามหลวงปู่สวงว่า ทำไมหลวงปู่ถึงต้องโยนข้าวของออกไปข้างนอกแบบนั้น หลวงปู่สวงก็ตอบว่าที่หลวงปู่โยนออกไปนั้น เป็นการโยนให้กับภูตผีวิญญาณที่อดอยาก ที่เข้ามาขอกิน รวมทั้งให้ญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้นำอาหารมาถวายหลวงปู่สวงด้วย แต่ผู้คนต่างเอาไปคิด ไปตีเป็นตัวเลขกันเอาเอง แต่หลังจากที่ญาติโยมกลับกันไปหมดแล้ว หลวงปู่ก็เลยบอกกับหลวงปู่บัวพันธ์ว่า ให้เอาขนมมาฉัน ลูกเลี้ยว ยูโนโมชี หลวงปู่บัวพันธ์ เมื่อได้ยินดังนั้น ก็เดินไปหยิบขนมข้าวเกรียบกุ้งจำนวน4 พวง เตรียมจะมาถวายให้กับหลวงปู่สวง แต่ก่อนที่จะถวาย หลวงปู่บัวพันธ์ก็หันไปถามเณรเตากับเณรแดงว่าฉันไหม พอถามเสร็จ ก็หันไปมองข้าวเกรียบที่ถืออยู่ในมือ ก็ต้องพบกับความตกใจ เมื่อปรากฏว่า เหลือแต่เพียงถุง ไม่มีขนมเลยแม้แต่เพียงถุงเดียว แต่สภาพถุงขนม ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อย มีแต่ถุงเปล่าๆไม่มีร่องรอยของการแกะปากถุงด้วย มันยังคงมัดด้วยหนังยางเหมือนเดิม ทุกคนหันมามองหน้ากันด้วยความงงว่า มันเกิดอะไรขึ้น ขนมหายไปจากถุงพลาสติกได้ยังไง ทั้งๆที่อยู่ในมือของหลวงปู่บัวพันธ์แท้ๆทุกคนจึงหันไปมองหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงพูดว่า จีออสเฮยเวียนึงในเยียงนา ก็หมายความว่า ฉันหมดแล้ว มันจะไปเหลืออยู่ได้ยังไง ตกลงในวันนั้น ทั้งหลวงปู่บัวพันธ์และสามเณรทั้งสอง อดฉันข้าวเกรียบกุ้งกันเลย ตรงหน้ากระท่อมหรือว่าเถียงนาที่หลวงปู่พักอยู่นั้น ก็จะมีต้นกล้วย ปลูกอยู่ 2-3 ต้น ข้างๆต้นกล้วย ก็จะมีก้อนเส้า3 ก้อน ที่ใช้สำหรับหุงข้าว วางอยู่พร้อมกับฟืนอีก 4-5 ดุ้น ที่ตาดำ นำมาวางเอาไว้ สำหรับหุงหาอาหารเพื่อถวายหลวงปู่สวง รอบๆกระท่อม นอกจากหลวงปู่สวงจะปลูกกล้วยแล้ว ยังมีต้นมะพร้าวอีกด้วย ในบางครั้งหลวงปู่สวงจะเอาท่อนไม้ไผ่ ที่เหลือจากการทำว่าวมาปลูกเป็นปริศนา ให้คนที่ไปกราบไหว้ได้นำไปขบคิด อยู่มาวันหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่าหลวงปู่สวงคิดยังไง ถึงสั่งให้สามเณรแดงและสามเณรเตา ไปขอต้นกล้วยจากชาวบ้านมาต้นหนึ่ง เมื่อได้ต้นกล้วยมาแล้ว ก็บอกให้เอาไปปลูกบนจอมปลวก ข้างๆกระท่อม กว่าที่จะขุดหลุมเพื่อจะปลูกต้นกล้วยได้ ก็เล่นเอาเหงื่อตกไปตามๆกัน เพราะว่าเป็นช่วงหน้าแล้ง ทำให้ดินยิ่งแข็งกว่าปกติ เมื่อเณรปลูกต้นกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอตกตอนเย็น หลวงปู่ก็ใช้เณรไปขอไม้กระดานจากชาวบ้านมา14 แผ่น แล้วก็ให้นำไม้กระดานมาปูรอบต้นกล้วย โดยให้ต้นกล้วยอยู่ตรงกลาง หลวงปู่บอกว่า ปูเป็น4 ด้าน ใช้ไม้กระดานปู4 แผ่น3 ด้าน ส่วนอีกด้านหนึ่งที่เหลือปูแค่2 แผ่น สั่งให้เณรทำหน้าที่รดน้ำต้นกล้วยทุกวัน ต่อมา หลวงปู่สวงก็บอกว่า เหตุที่ให้ปูไม้กระดาน ก็เพื่อจะกันไม่ให้วัวควายเข้ามากินกล้วย ก็สร้างความงุนงงให้กับพระและเณรเป็นอย่างมากว่าทำไม ถึงเรียกว่าเป็นการกั้นรั้ว แต่นี่หลวงปู่ก็กลับเอาไม้กระดานมาวางเรียงกันที่พื้น แล้วนี่ มันจะกันวัวควายไม่ให้เข้ามากินกล้วยได้อย่างไร เมื่อเวลาผ่านไป ก็ปรากฏว่า ไม่มีวัวควายเข้าไปกินกล้วยจริงๆปริศนาในครั้งนี้ หลวงปู่สวงต้องการจะสอนอะไร ไม่มีใครแก้ปริศนานี้ได้ จนตราบเท่าทุกวันนี้ แล้วท่านล่ะ คิดว่าหลวงปู่สวง ท่านต้องการที่จะสอนอะไรให้แก่เรา เพราะการกระทำของหลวงปู่ ที่ไม่มีใครที่จะแก้ปริศนาได้ ถ้าคนที่ไม่เคยได้รู้จักกับหลวงปู่ แล้วก็พบเห็นหลวงปู่ในครั้งแรกแบบนี้ เชื่อแน่เหลือเกินว่า ท่านจะต้องไม่เคารพหลวงปู่อย่างแน่นอน แต่อีกมุมหนึ่ง ผมมองว่า คนที่เจอปู่ครั้งแรกแล้วคิดแบบนั้น คนคนนั้น ไม่ได้มีบุญสัมพันธ์กับปู่ แล้วคนคนนั้น จะขออะไรจากปู่ไม่ได้เลย แต่ในครั้งแรกผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่ว่า ผมเก็บมาศึกษาหาข้อมูล ผมไปทุกที่ที่ปู่เคยไป จนกระทั่งในวันนี้ ผมศรัทธาหลวงปู่สวงด้วยใจเต็มร้อย อิริเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคีเป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ